อายุประมาณเท่าไหร่ได้ เมียกี่คน
มีเมียคนแรกมี5 คนแล้วทีนี้หย่ากันแล้วเอาคนนี้ไม่มีสักคน
ไม่มีสักคน
กำลังเอากันได้2-3 ปีนี้
เอา2-3
ตาย
อ๋อ
สามีของผู้หญิง
สามีของผู้หญิงเขาตายแล้วทีนี้เขาก็มาเอาลุง
เขาก็มาเอา
แอบแกไปกี่ปีเนี่ย3 ปี
ประมาณ2 ปี 3 ปี
เข้าไปข้าง มันยิงกี่
ภายในครอบครัวเนาะ
ทะเลาะกัน
ทะเลาะกันบ่อยเลย
ทะเลาะกันบ่อยเลย
ทะเลาะกันบ่อย
ไม่น่าเลยเนาะ แล้วเด็กที่ นั่นเป็นหลานเนี่ยที่ได้เจ็บ
เป็นผู้ชายโดน
ทะเลาะกันบ่อยไหม
ทะเลาะกันบ่อยตอนนั้นทะเลาะเรา ความอ้วนก็เอายาเบียทั้งบ้านเลยเบีย แต่ก็ฟังไม่กิน แต่หลานก็เขากินส่งไปโรงพยาบาลอีก
ทะเลาะหึงหวงก่อน
นานนี่ยังเนี่ยที่ว่ากินยา
เขาทะเลาะหึงหวงอ่ะ
ประมาณ เดือนกว่า2 เดือน
ใครผู้หญิงอ่ะเอานั่นให้กินให้ยาเหรอ
ผู้หญิง เอายาให้เบียร์
ผู้หญิงหึงหวงผู้ชายผู้ชายมีแฟนใหม่อะไร
ผู้ชายหนุ่มผู้หญิงแก่แล้วมันผู้หญิง ห่วง
คนช่วยเหลือในชีวิตสองครั้งเห็นเลย
เขาเคยมีประวัติเขาจะเหมือนเขาจะฆ่าทั้งครอบครัวเขาอะไรประมาณนี้ใส่ยาเบื่อในหม้อหุงข้าวอย่างเงี้ย
ผู้หญิงนะ
ก็ จะเป็นหญิงหรือเป็นสามีหรือเป็นภรรยาผู้หญิงเหรอ
ผู้หญิงนี่จะฆ่าเลยนะ
อ๋อเป็นฝ่ายภรรยาอย่างเงี้ยค่ะ
สองครั้งเนี่ย
กับข้าวแต่
คือวางยาเบื่อ
เอาวางยาเบื่อในหม้อหุงข้าว
ใช่ค่ะ
ใส่แกง
เคยทำมาเคยทำ
ข้าวอยู่ข้าวที่หุงตอนเช้า
ไม่กับข้าว
กับข้าวไม่ใช่
ใส่กับข้าว
ผู้หญิงอะเขาเคยวางยาเบื่อกินแล้ว
ปกตินะเนาะ
แต่วันนี้ก็ได้ยินอยู่เนาะ
ทะเลาะกันบ่อย ทะเลาะกันบ่อยเป็นเรื่องปกติ
วันนี้ไม่ได้ยิน
วันนี้ไม่ได้ยิน อ๋อเอายา ใส่ในหม้อแกงอะนะ แล้วกินกัน
ทำกับข้าวแล้วเขาก็เอายาใส่ใน หม้อกับข้าวนะคะ
ตอนนั้นแหละนี่หึงหวงก็เซ
อะไรนะ
ตัวนี่องค์มีเขากุเล
เมียคนตาย เอายาเบื่อใส่กับข้าวแล้วกินกันทั้งบ้านแต่ ผู้ชายไม่กิน
แล้วเด็กกินไหม
เด็กกิน
เด็กกิน
มีคนที่เจ็บอยู่โรงพยาบาลเขากินเขาก็ไปอยู่
ไม่ใส่วันไหนวันนี้เหรอ
ใช่คนที่
นาน2 เดือนกว่าแล้ว
ใครนะใครใส่นะเมีย
เมียเขาใส่
เขาจะฆ่าผัวเหรอ
ฆ่าให้หมดบ้านเลย แต่ผัวไม่กิน แต่กินสองคนโดนสอง
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอ่ะ
หวงไง
หวงอ่ะ หวงอีกแล้ว